เราจะไปพูดว่าใครเลวใครไม่ได้ เลวก็คือเลวชั่วก็คือชั่วผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกศาลตัดสินแล้วมันยังไม่ยอมรับความเป็นจริง ที่ผมโกรธเกลียดมันก็เพราะทำให้บ้านเมืองเขาชิบหายวุ่นวายอยู่จนทุกวันนี้เพราะมัน ประเทศไทยขาดไอ้แมวเนี่ยไม่ล่มจมไม่ชิบหายหรอก ถึงเวลาเจ้าของบ้านก็ต้องสะกิดให้ลุงตู่ลง เขาเอามาขัดตาทัพเขารักษาความสงบได้ ถ้าเป็นคนอื่นอยู่เนี่ยแม่งป่านนี้เจอทั้งไอ้ม็อบทั้งไอ้ธนาธรทั้งไอ้แมว นะล่อกันซะหลายยกเลย ทั้งใต้ดินทั้งบนดีว่าจ้างกันเพลินเลยเงินว่าจ้างคือเงินที่โกงชาติไป ฉันไม่อยากให้เอาไอ้ว่าใครเลวอะใครชั่วใครนะไม่ได้เกี่ยวด้วยว่าความสามารถลุงตู่เนี่ยเขาเอามาขัดตาทัพรักษาความสงบ นะทหารยังมาบริหารบ้านเมืองอะไรเป็นไปไม่ได้ นะเปิดบริษัทเองยังเจ๊งเลยมั้ง ฉะนั้นเราต้องใจเป็นกลางแล้วต้องคิดอย่างกว้างๆว่าที่บ้านเมืองมันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะใครเพราะไอ้แมวถูกต้องไหมครับ นี่คือความเป็นจริงใครอยากจะเชียร์อยากจะรักก็เชิญตามสบายคนอยากจะเข้าข้างคนผิดก็เชิญตามสบายเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณไม่สามารถพูดเสียงดังได้ในสังคม นะ ขนาดเสื้อแดงไม่ยังกลับใจกันตั้งเยอะแยะเลยเสื้อแดงจริงๆไม่ใช่คนเลวนะแต่คนที่เลวก็คืออีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นไอ้เต้นณัฐวุฒิเนี่ย มันรู้จักผมดี เจอผมว่าผมปลกเลยสมัยก่อนที่มันอยู่สภาโจ๊กจะบอกให้รู้ เดี๋ยวนี้สู้แล้วรวยไงพาคนอื่นไปตายพาคนอื่นไปติดคุกไงนี่คือความเป็นจริงไง คนเสื้อแดงไม่ใช่ว่าเลวนะ ไอ้นี่เขาถูกหลอกใช้จนกระทั่งคนมองภาพพจน์ผิด นะไอ้กลุ่มน้องกลุ่มนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครเลวหรอกไม่มีใครโง่หรอก แต่ไอ้คนที่เป็นแกนนำเนี่ยแม่งรวยเรื่องของเรื่อง ฉะนั้นอย่ามาชักแม่น้ำทั้งห้าอะไรตัวไม่อะไรก็ไม่ใช่เอาเป็นว่า โลภโกรธหลงทำให้คนชิบหายไอ้แมวมีครบ นะไม่แล้วไม่เลิกมันโง่หรือมันฉลาดวะมันถูกคนอื่นเขาหลอกเพื่อที่จะไถเงินมันต่างหากล่ะเห็นไหมปะนี่คือความเป็นจริงครับ ฉะนั้นคุยเรื่องการเมืองนี่ไม่ต้องมาเถียงกันเอาเป็นว่าแม่งชั่วไม่ชั่ว แค่นั้นแหละทำไมถึงชั่ววะถูกปรักปรำหรือวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม ใช่พูดได้มีสิทธิ์คิดแต่คนเราถ้าเกิดใจลำเอียงแล้วมันก็จะเอียงข้างไง เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไงเห็นคนผิดเป็นคนถูกไงอย่างนี้เป็นต้น นะรักต่อไปเถอะครับอยากจะรักก็รักไม่มีใครเขาว่าแต่ระวังจิตใจเราตกต่ำตามมันไปด้วยเพราะไอ้เฮียเนี่ยนะแม่งโกหกเก่ง โกงสารพัด ชั่วลูกมันได้รับกรรมติดยาอยู่ทุกวันนี้ไง หรือจะเถียงช่วยบอกด้วยถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับสวัสดี
JAMESCOM Channel